สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตพามาบุกโรงงาน Star Air นะคะ แล้วก็ขออนุญาตพามาพบกับ เอ็ม ดี หนุ่มของ Star Aire ค่ะ
ครับ ครับ
อ่าวันนี้ขออนุญาตแนะนำนะคะ คุณวุฒิไกรเอื้อชูยศค่ะเป็น
ครับ
เอ็ม ดี ที่บริหารงานอยู่เนาะ และวันนี้เองเราก็อย่างที่เราแจ้งไปว่าเราจะมีการพูดถึงเจ้าตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นแผ่น Smart Nano Ion แต่ว่าทางเราอ่ะพูดเองได้ไม่ดีเท่าทางคุณวุฒิไกรแน่นอน วันนี้ก็เลยต้องมีเทปนี้เกิดขึ้น แต่ว่าขออนุญาตนะคะ อาจจะคุยกันนานนิดนึง เพราะฉะนั้นขออนุญาตเรียกกันเป็นกันเองนะคะ ขอเรียกคุณติ้วเนาะค่ะโอเคโอเค
ได้ครับได้เลยครับได้ครับพี่หมายได้ครับได้ครับผม ครับ
ค่ะ ก็ช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับผมวุฒิไกรเอื้อชูยศนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทสตาร์ประเทศไทยจำกัดครับครับผม
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักเจ้าคุณสมบัติแล้วก็ประโยชน์ของเจ้าแผ่น Smart Nano Ion เนี่ยขออนุญาตให้คุณติ้วเล่าถึงประวัติความเป็นมาเป็นไป แล้วก็รายละเอียดของบริษัทนิดนึง Star Air ค่ะ
ครับครับคือ Star Air ครับเอ่ออยู่ภายใต้บริษัท Holding Group นะครับคือเป็นบริษัทลูกของของ Star Holding Group ซึ่งภายในบริษัท Star Holding Group เนี่ยครับจะมีลูกบริษัทลูกในเครือประมาณห้าบริษัทนะครับแต่ว่าวันนี้เราคุยเฉพาะ Star Air เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะอธิบายถึง Star Air คือ Star Air ครับเป็นบริษัทที่จัดจำหน่ายเครื่องปรับอากาศทุกรุ่นทุกแบบตั้งแต่แอร์เล็กแอร์ใหญ่แอร์สำหรับอุตสาหกรรมรวมไปจนถึงพวกตู้แช่แล้วก็ห้องเย็นด้วยนะครับครับผม
ตู้เย็นด้วยไหมคะ
ไม่ครับตู้เย็นไม่ทำครับตู้เย็นไม่ได้ทำครับผมครับ
แล้วอย่างแอร์สั่งทำนี้ด้วยไหมคะ
เออเรามีทำ customize ด้วยครับขึ้นอยู่กับลูกค้าต้องการอย่างเช่นบางสถานที่ที่มีมี area แปลกๆที่ไม่เหมาะกับแอร์ standard ทั่วไปเราก็สามารถทำ customize ตามที่ลูกค้าต้องการได้ด้วย
อ๋อ
โดยที่เราจะมีวิศวะไป survey ตั้งแต่ต้นนะครับคือพูดตรงว่าเราเป็นบริษัทครบวงจรนะครับตั้งแต่แรกคือมีคนไป survey ให้ติดตั้งให้ใช่ไหมครับรวมถึง after sale service แล้วก็รวมถึง maintenance ด้วย
อืมคือไม่ต้องห่วงเลย
ครับผม ครับผม
แค่มีความต้องการ
ใช่ครับแค่มาแล้วก็ปรึกษาได้เลยครับผมครับครับ
โทรปรึกษาได้เลย ได้ค่ะ แล้วอย่างนี้บริษัทก็อยู่มานานแล้วสิคะ
อ่าปีนี้สามสิบแปดแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวต้นปีหน้าก็สามสิบเก้าปีแล้วครับผม
โอ้กำลังสร้างครอบครัวที่มั่นคงค่ะ
ครับผม ครับผมใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ทราบมาว่าที่โรงงานมีหลายโรงเหมือนกัน ฐานการผลิตค่อนข้างแน่น
ใช่ครับก็ปีนี้เอ่อถ้าต่อวันนะครับสามารถผลิตได้หนึ่งพันห้าร้อยชุดครับครับผม
ค่ะ
ครับครับ
แล้ว ผลิตส่งในประเทศอะไรบ้างคะ
เอ่อทุกวันนี้นะครับเราถ้าตามในส่วนของโรงงานนะครับเราส่งออกประมาณห้าสิบประเทศทั่วโลก
ค่ะ
ครับส่วน Star Air เนี่ยดูแลเฉพาะ domestic ครับภายในประเทศแล้วก็ตามประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นเอ่อกัมพูชาเวียดนามลาวพม่าครับผม
อ๋อค่ะ
ครับครับแยกกันชัดเจนครับส่วนโรงงานก็คือจะเป็นส่งออกส่วนภายในส่วน Star Air จะดูแลภายใน domestic อย่างเดียวครับภายในประเทศอย่างเดียวครับผม
ใหญ่มาก แล้วก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่าวันนี้เราจะมาคุยเรื่องเจ้าแผ่น Smart Nano Ion ของ Star Air กัน ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวทางคุณติ้วจะช่วยอธิบายว่าหลักการทำงานประโยชน์ใช้สอยแล้วว่า แล้วก็ช่วงอายุของเขาเนี่ยใช้ได้กี่เดือนให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับ ครับได้ครับ คือ เนื่องจากสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนะครับทำให้เกิด เอ่อกระแสต่างๆมากมาย หรือว่าเอ่อนวัตกรรมต่างๆมากมาย เพื่อสามารถที่จะกำจัดเชื้อโควิด อย่างที่ทราบว่าที่แน่ๆคือแอลกอฮอล์สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้ แต่แอลกอฮอล์ถ้าสมมติว่ามีปริมาณมากในอากาศเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำร้ายต่อมนุษย์ได้เหมือนกัน
อืม
ครับจึงเกิดเป็นนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมาคือ Smart Nano Ion ของเรา เอ่อตัวนี้ทำหน้าที่ยังไง ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวสำหรับฆ่าเชื้อโควิดนะครับ แต่เก็บมันเอาไว้
ค่ะ
โดยที่มันจะไม่สามารถออกมาได้อีกแล้ว
ค่ะ
และเมื่อสมมุติว่าเราไปสัมผัสโดนแผ่นตัวนี้ เชื้อโรคก็จะไม่ติดมือเรากลับมาอีก ซึ่งได้รับ certificate นะครับ จากอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลี และในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อแสดงว่าไม่ต้องห่วงเลยเรื่องมาตรฐาน
ครับผม ไม่ต้องห่วงครับ ใช่ครับ
เห็นคุณติ้วถือเหมือนกันในมือนี่คือมีสองมัดสองขนาดเหรอคะ
ใช่ครับ อ่า สองไซส์ครับ ก็คือไซส์เล็กอะครับ จะใช้สำหรับแอร์ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ส่วนไซส์ใหญ่จะใช้สำหรับแอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ถึง สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ครับผม
ซึ่งหมายความว่าเจ้าตัวแผ่นนี้ค่ะจะถูกติดตั้งในแอร์ของ
ครับ
Star Air อยู่แล้วด้วยไหมคะ
ครับ คือต้องพูดคำว่าเราใส่ใจกับลูกค้าของเรานะครับ เราอยากให้ลูกค้าเราปลอดภัย
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ครับเราเป็นห่วงลูกค้าเรานะครับที่ซื้อเครื่องปรับอากาศยี่ห้อ Star Air ของเราไปอยู่แล้ว
อืม
เราก็เลยได้แถมตัวนี้ครับ ไปในแอร์ของทุกตัวที่เป็น wall type ของเราทั้งหมด
อ๋อค่ะ
ครับ เราแถมมาตั้งแต่ต้นปีครับจริงๆแล้วครับผม แล้วก็จะหมดเขตเดือนสามปีหน้าครับผม
อ๋อ ก็คือขยายไปอีก เพราะตอนแรกบอกว่าจะจะหยุดแค่นี้ละปีนี้ละแต่เดี๋ยว
ใช่ครับใช่ครับ ครับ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 
ด้วยความใจดีเป็นห่วงทุกท่านก็ถึงเดือนสามปีหน้าเนาะ
ครับผมครับครับผม ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าอ่ามีคนทางบ้านบอกว่า แล้วแอร์ที่มีอยู่ไม่ใช่ของ
ครับ
Star Air อยากซื้อไปติดได้ไหมคะ
ได้ครับ เพราะว่าการติดตั้งง่ายมากก็คือติดตรงที่บานสวิงของเครื่องปรับอากาศ wall type เท่านั้นเอง
อ๋อติดกับยี่ห้อไหนก็ได้
ครับ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนได้หมดเลยครับได้หมดเลยครับ
ค่ะ
ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่บริษัท
เขา
Star Air ได้เลย
ค่ะเขามีอายุกี่เดือนกี่วันกี่ปีคะ
ครับผม หนึ่งแผ่นสามารถทำงานได้ประมาณสามเดือนครับ
ก็ควรจะเปลี่ยนเนาะ
ต้องเปลี่ยนใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกินสามเดือนแล้วตัวนี้ก็จะไม่สามารถเก็บเชื้อโรคได้อีกแล้ว แต่ข้อดีของมันก็คือตอนที่เราไปถอดหรือว่าลอกออกเนี่ยครับ เชื้อโรคก็จะไม่ติดมือเราออกมาแล้ว
อ๋อ
ครับผมครับครับครับ
ทราบมาว่าราคาหลักร้อยใช่ไหมคะ
ราคาหลักร้อยครับ ไม่แพงครับผม
คือเหมาะมากสำหรับการรักษาสุขภาพในช่วงนี้
ครับ ครับครับครับ
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ Star Air นี่แหละ แล้วเราก็ติดให้ไปเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ โอเคค่ะ เราเห็นหน้าตาเจ้าแผ่น Smart Nano Ion ไปแล้ว ทีนี้เราไปดูวิธีการติดตั้งที่ตัวแอร์กันดีกว่า มันจะมีความยากง่ายยังไง แล้วหน้าตาติดออกมาจะสวยงามแค่ไหน ไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ เราก็ได้เห็นเจ้าตัวแผ่น Smart Nano Ion กันไปแล้วนะว่าเป็นหน้าตายังไง ทีนี้มาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเราจะมาติดที่แอร์จริงๆเนี่ยเขาจะเหมาะกับตรงไหนบ้าง แล้วก็ไซส์เล็กเหมาะกับกี่ บี ที ยู ไซส์ใหญ่เหมาะกับกี่ บี ที ยู เดี๋ยวเชิญคุณติ้วเลยค่ะ
ครับผมเอ่อเดี๋ยวก่อนขอแนะนำแอร์ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ขนาด เก้าพัน บี ที ยู ซึ่งเหมาะสำหรับห้องประมาณ สามคูณสาม
ห้องเล็กเนาะ
ครับผม
อืม
ก็ อย่างที่อธิบายง่ายๆคือแอร์ตัวนี้ทำงานโดยยังไงก็คือ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัว return ตัวนี้คือเป็นตัวจ่ายลมเย็นออกมา
อ๋อค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลมจะเข้าทางนี้และออกทางนี้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะติดแผ่นตัวนี้ครับเราจะติดไปที่ grille ของมัน เพราะเวลาที่ลมออกมาจาก grille ของมันนะครับมันก็จะดกถ้าสมมติว่ามีเชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียอยู่ในอากาศด้วยก็จะถูกกักเก็บไว้ตรงนี้ ไม่ให้ออกมาอีก
อืม
ซึ่งวิธีการติดตั้งเนี่ยครับก็คือเราไซส์เล็กของเราเนี่ยครับเราก็จะติดสองแผ่น ซ้ายและขวาไว้ตรงนี้
อ๋อ
ครับผม
หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้เนาะ
ซึ่ง ครับผมซึ่งอายุการงานประมาณสามเดือน ซึ่งเวลาตอนที่เราลอกออกเนี่ยครับการที่เราจับแผ่นตัวนี้ซึ่งมีเชื้อไวรัสและเชื้อแบคทีเรียที่เก็บอยู่ในนี้
ค่ะ
คนเสร็จก็จะกลัวว่า เอ้ย เชื้อแบคทีเรียตัวนี้จะติดมือเราออกมาหรือเปล่า
อืมอืม
ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ เพราะว่า แผ่น Smart Nano ของเราไม่เชื้อไวรัสและแบคทีเรียไม่สามารถที่จะออกมาได้แล้ว
ค่ะ
เราสามารถลอกได้ด้วยมือเปล่าได้เลย โดยที่ไม่โดยที่ไม่ต้องฆ่าเชื้อแล้ว คือลอกออกมาได้เลย แล้วก็ติดแผ่นใหม่ได้เลยครับผม
อืมแล้วถ้าอันนี้ใช้ตัวไซส์เล็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตัวยาวเนี่ยใช้กับ
อย่างที่อย่างอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นก็คือไซส์เล็กครับใช้ใช้สำหรับแอร์เก้าพัน
กี่บี ที ยูคะ
ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู
ค่ะ
ส่วนไซส์ใหญ่นะครับใช้สำหรับแอร์หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู
ค่ะ
ถึง สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู แต่ว่า
ค่ะ
ไอแผ่น Smart Nano ของเราอะครับไม่ได้สามารถติดเฉพาะแอร์ wall type เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์สี่ทิศทาง
อ๋อ
แอร์ตั้งได้แขวนได้แอร์ตู้ตั้งหรือแอร์ระบบต่างๆก็ได้ที่ ติดตรงที่ลมผ่าน
อือฮึ
มันก็จะสามารถกักเก็บแบคทีเรียและก็ไวรัสไว้ได้ครับผมครับครับผมครับ
อ๋อโอเค อเนกประสงค์จริงๆเจ้าแผ่น
ครับผม
Smart Nano Ion ของเราค่ะ
ครับ
อ่าทีนี้ค่ะเป็นช่วงคำถามจากทางบ้านบ้างนะคะคืออย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ต้นนะคะว่าทางเรามีการโปรโมตตัวแผ่น Smart Nano Ion ไปตั้งแต่ช่วงแรกๆก็คือกลางปีทีนี้มันก็จะมีคำถามมากมายเข้ามาทาง inbox ทางเพจของเรา
ครับ
ฉะนั้นวันนี้ขอให้คุณติ้วตอบดีกว่าน่าจะโอเคที่สุด
ได้ครับได้เลยครับ
ง่ายๆเลยค่ะคุณติ้วอย่างเขาบอกว่าไอ้เจ้าตัวแผ่น Smart Nano ค่ะหาซื้อได้ที่ไหนบ้างนอกจากที่ออฟฟิศหรือยังไง
ครับ คือจริงๆแล้วตาม dealer ก็ได้ครับทั่วประเทศครับจริงๆ
ตัวแทนจำหน่ายของเรา
ใช่ครับผมเรามี dealer ทั่วประเทศอยู่แล้วจริงๆแล้วติดต่อทางผ่าน
อืม
dealer ก็ได้ครับ
ซื้อแยกก็ได้
ได้ครับผมไม่ไม่ติดครับครับผม
อ๋อโอเค ส่วนคำถามนี้บอกว่ามีทีมติดตั้งให้ไหมอันนี้คงไม่ต้องเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราไปดูกันก็คือมันไม่ได้ยากเลยแค่ลอกแผ่นอะไรเงี้ยอันนี้ก็ขอข้ามไปนิดนึงค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
มีการันตีระยะเวลาการใช้งานกี่ปีกี่เดือน
เอ่อ Smart Nano ตัวนี้มีต่อแผ่นเนี่ยครับสามารถทำงานได้ประมาณสามเดือน
ค่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับผม
โอเคโอเค
ครับครับครับ
ได้ค่ะ อันนี้เป็นคำถามเรื่องอื่นบ้างเพราะว่าอันนี้ก็ช่วยดูแลงานเพจให้อยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนสอนช่างแอร์
ครับ ครับ อ่าคือตอนนี้ครับ ทางบริษัทครับเซ็น เอ็ม โอ ยู กับราชภัฏบางบางราชภัฏแล้วกันนะครับก็คือเป็นหลักสูตรอย่างที่ว่าก็คือเรียนสองปีที่มหาวิทยาลัยแล้วก็มาเรียนสองปีแล้วก็ฝึกงานที่โรงงานปุ๊บจบได้รับปริญญาเลยครับ
ค่ะ อืม
อันนี้คือส่วนแรกส่วนที่สองก็คืออย่างที่ทราบกันว่าเอ่อทุกวันนี้ถ้าเป็นช่างแอร์หรือช่างไฟฟ้าต้องมีบัตรช่างแอร์ช่างไฟฟ้าถึงจะสามารถไปติดตั้งแอร์หรือติดตั้งไฟฟ้าได้
อืม
ทางของเราก็เลยเปิดโรงเรียนสำหรับเปิดโรงเรียนแล้วก็อบรมสอบที่โรงงานเลยสำหรับพนักงานที่เป็นช่างแอร์ช่างไฟฟ้าทุกคน
อ๋อ
ครับผมครับครับ
อย่างนี้ถ้าสนใจเรียนต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ติดต่อมาที่บริษัทได้เลยครับ
อ๋อ
ครับผมครับ
มันก็จะมีเงื่อนไขที่เราจะต้องอ่าโอเคได้ค่ะแล้วจะมีตัว
ครับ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 ผม
Product ใหม่ของตัว Star Air ไหมคะ
ครับ เอาคืออย่างที่อย่างที่ตอนเรียนตอนแรกนะครับที่ทราบก็คือเอ่อบริษัทในเครือของ Star Holding Group ครับมีทั้งหมดห้าบริษัทอีกบริษัทก็คือทำเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์
อืม
ในเมื่อเรามีเทคโนโลยีสองส่วนเราก็เลยเกิดเป็น product ตัวใหม่ก็คือ Air Solar Hybrid ของเราซึ่งถามว่า Air Solar Hybrid ของเราทำงานยังไงเราทำงานโดยการที่ว่าเรามีติดแผงโซลาร์เซลล์ไว้ข้างบนหลังคาหรือว่าออฟฟิศทั่วไปใช่ไหมครับแล้วก็ติดเครื่องปรับอากาศปกติทั่วไปแต่ข้อแตกต่างของเราก็คือ
อือหือ
Air Solar Hybrid ของเราเนี่ยครับเป็น ดี ซี Inverter ทั้งระบบซึ่งแผงโซลาร์เซลล์ครับจะจ่ายไฟเฉพาะ ดี ซี ออกมาซึ่ง match กับแอร์ของเราที่เป็นอินเวอร์เตอร์ทั้งระบบเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆที่เป็น ดี ซี ในระบบแอร์จะได้รับไฟตรงจากแผงโซลาร์เลยข้อดีของมันก็คือตรงที่ว่าการที่แปลงไฟจาก ดี ซี เป็น เอ ซี หรือ เอ ซี เป็น ดี ซี อะครับมันจะเป็นการสูญเสียพลังงานตัวนี้จะทำให้แอร์ของเราสามารถใช้ไฟได้น้อยกว่าแอร์อื่นปกติครับทั่วไป
คือไม่เปลืองค่าไฟใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าอย่างที่รู้ว่าการที่เรามีแบตเตอรี่สำรองมันมันเป็นตอนนี้เป็นเทคโนโลยีที่ยังแพงอยู่
อืม
แล้วมันก็ไม่เหมาะกับสถานการณ์ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยครับแอร์โซล่าไฮบริดของเราครับจะเหมาะสำหรับออฟฟิศหรือว่าอย่างเช่นร้านกาแฟ
อืม
ที่เปิดตั้งแต่ห้าโมงไอ้แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นประมาณนี้ครับ
เหมาะสำหรับที่ที่ใช้พลังงานตอนกลางวันเนาะอ๋
ใน daytime ครับใช่ครับผมใช่ครับ
อ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงตรงที่ว่าแอร์ตัวนี้ครับถ้าสมมติว่าวันไหนที่มีเมฆครึ้มหรือว่าไม่ค่อยมีแดดไฟจากโซล่าผลิตมาไม่พอ
ค่ะ
ก็จะดึงไฟจากการไฟฟ้ามา balance เลยในตัวเองโดยที่เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีการเซตอะไรอีกแล้ว
อ่ะ อืม
ครับแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากใช้กลางคืนก็ใช้เหมือนแอร์ปกติทั่วไปก็คือใช้ไฟแอร์บ้านปกติครับ
อืมโอเคก็คือมีการ
ครับครับ ครับ
balance ไฟให้ด้วยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าข้อมูลเชิงลึกน่าจะมีเยอะกว่านี้อีกนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตเป็นรอบถัดไปเนาะ
ได้ครับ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 
ค่ะค่ะค่ะ โอเค
โอเคครับ
ถ้างั้นขออนุญาตให้คุณติ้วฝากถึงในช่วงสถานการณ์แบบนี้ค่ะเห็นมาว่าทางทางตัวบริษัทเองโรงงานเองหรือแม้กระทั่งพนักงานนะคะทางคุณติ้วมีการเตรียมความพร้อมแล้วก็ช่วยดูแลพนักงานมียังไง่บ้างคะ
ครับ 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 เอ อ อย่าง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 ทั่วไปนะครับก็คือทุกบริษัทน่าจะทำเหมือนกันหมดแล้วก็คือมีการ
ค่ะ
ดูแลลูกดูแลพนักงาน เช่น ถ้าสมมติมีอาการเป็นโควิด หรือว่ามีเป็นโรคสุ่มเสี่ยง
อืม
เราก็มีสถานที่สำหรับให้ลูกน้องพักตรงนี้ไว้เลย ตอนนี้ครับก็คือสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือหาวัคซีนให้พนักงานทุกคน ซึ่งตอนนี้ครับพนักงานทุกคนในบริษัทฉีดวัคซีนเข็มสามเรียบร้อยหมดแล้วครับ ครับผม
อืม
ครับ
พอจะบอกจำนวนคร่าวๆได้ไหมคะว่าทั้งหมดกี่คน
ตอนนี้พนักงานทั้งหมดตอนนี้ในบริษัทก็มีประมาณห้าร้อยกว่าคนครับ
อ๋อรวมสายผลิตด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นคำถามจากทางบ้านเหมือนกันนะคะ มีหลายท่านถามมาว่าถ้าอยากเป็นตัวแทนขายให้กับ Star Air ค่ะ
ครับ
มีเงื่อนไขหรือว่ามีนโยบายยังไงบ้างคะคุณติว
ครับ จริงๆแล้วเราเปิดรับอยู่แล้วนะครับ dealer ใหม่อะครับ
ค่ะ
คือเราอยากมี dealer เยอะๆอยู่แล้วแต่อย่างที่ผมพูดว่าผมมี
อืม
dealer อยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วทุกวันนี้ อย่างบางอย่างบางจังหวัดหรือบางสถานที่เนี่ยครับ เรามี dealer หลักอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยที่ที่ไม่สามารถเปิดเพิ่มได้ แต่ว่าถ้าเป็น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 ใน
อืม
area ที่ยังไม่มี dealer เราก็ยินดีที่จะเปิดเครื่องแบบเราเราก็ยินดีที่จะเปิด dealer ใหม่อยู่แล้วครับ ครับผม
อืมก็คือยินดีรับเนาะ
ครับ ยินดีรับมากครับ ยินดีมากเลยครับผม
แล้วอย่างกรณีสอนช่างเมื่อกี้ค่ะที่พูดไปอย่างนี้คือเราสามารถ
ครับ ครับ ครับ
support ตัว dealer ได้เลยไหมคะหรือยังไง
ถ้าพูดตรงๆว่าที่เราที่เราเปิดโรงเรียนตรงนี้ครับ มาเพื่ออะไร เพราะว่าอย่างที่ทราบว่าทุกวันนี้ครับ ถ้าไม่มีใบ license ที่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ไม่สามารถทำงานได้ เราก็เลยต้องการที่จะให้ dealer เราทุกคนนะครับมีใบ license ตรงนี้อยู่แล้วที่เราเปิดเพื่อจะ support dealer เราโดยตรงอยู่แล้วครับ ตรงนี้ถ้าพูดตรงๆครับผม
ค่ะน่าจะมีสักแมตช์หนึ่งที่เรามาคุยกันเรื่องโรงเรียนสอนช่างโดยเฉพาะเนาะ
ครับ ครับครับครับเพราะจริงๆแล้วผมต้องการจะพัฒนาให้ช่างทุกคนมีความสามารถเกี่ยวกับหรือรู้จริงเกี่ยวกับเรื่องแอร์อยู่แล้วครับผมครับครับ
ค่ะ อืมโอเคค่ะ
ครับ
อ่ะโอเคก่อนที่จะจบ
ครับ
คลิปนี้นะคะขอให้คุณติ้วฝากอะไรถึงกลุ่มลูกค้าทางบ้านที่เป็น
ครับ
end user ใช้ Star Aire เองหรือว่ากลุ่ม dealer ที่เป็นตัวแทนของเรา
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ใช้เครื่องปรับอากาศยี่ห้อ Star Air นะครับแล้วก็รวมถึงลูกค้าที่อาจจะไม่ได้ใช้เครื่องปรับยี่ห้อ Star Air แต่เป็นใช้ maintenance หรือ service ของบริษัท Star Air แล้วก็ขอขอบคุณไว้ด้วยครับ ส่วน dealer นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเครื่องปรับอากาศยี่ห้อ Star Air มาโดยตลอดนะครับผมครับครับ
ปีหน้าเรายังมีเทปหน้าเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันในช่องทางเพจนะคะเดี๋ยวจะเป็นหัวข้ออะไรเดี๋ยวเราจะพยายามสื่อสารไปกับทุกคนค่ะ
ครับผม ครับ ครับ
วันนี้ก็
ครับ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ครับครับผมสวัสดีครับ